สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกับ 36 นาที วันพุธวันที่ 19 ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า แต่ว่าบ่ตกดอก ลมหนาวว่อยๆ ทุกคน ยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็ลม กลางคืนก็ลมหนาวทุกคน แกงเห็ดปวกตาบ เห็ดไข่ เห็ดดิน สวยแล้วทุกคน 10 โมงครึ่งแล้ว ได้เห็ดเฮาก็ทุกคน ไฟก็แตกขนาดมัน อย่ามาบอกข่อยเด้อไฟ โอ้ย ผักอีตู่ ดอกส่ำนี้ส่ำนี้แหละ ว่าสิจี่ป่น คือสินานสุกซะดอก เห็ดเบิดดอกเลย อันนี้ก็เบิดดอกเลยเนาะ เห็ด เห็ดเผิ้ง ดอกนี้อยากเละเลย ถืกน้ำ เห็ดอันนี้คักทุกคน ดอกน้อยๆ น้อยๆ นะ นี่ๆ ว่าสิจี่ป่นเนาะ คือสินานสุก เลยบ่จี่ซะดอก มันมีน้ำ นี่นะ ป๊าด คัก ยายจีกให้ได้พริก บักพริกดิบทุกคน เอาข้าวใส่ทุกคน เขาว่าข้าวแดงละเบื่อ ลองเบิ่ง มันก็สิแดงนะ เห็ดอัน มันก็มีเห็ดสีนำนี่นะ เห็ดเป็นสีก็สิมี ดีหน่อยหนึ่ง มื้อนี้หิวข้าวมิดเสียงหัว <laughs> ทุกคน มิดเสียงหัวเลย หิวข้าวแฮง สมอยเลยมื้อนี้ เกลือจักหน่อย มันบ่หน่อยคือหลายเติบ อันนี้ของแซ่บของนัวทุกคน คือหน่อยที่เอาอีก แมงวันคือตอมข่อยแท้ ข่อยแฮงหิวข้าวอยู่วนข่อยเด้อแมงวันเอ้ย แป้งนัว ได้บ่วงน้อยบ่คัก เพราะมันน้อยโพด มาก็เพื่อสิมาล้าง แต่ว่าล้างมันก็ล้างง่ายอยู่ เห็ดเนี่ยมันบ่มีขี้ดินทุกคน ฝนบ่ตกห้ามมันปานใด สุกแล้วล่ะวะ ซีมก่อน ทุกคน คักขนาด นั่นแหละผักต้น ผักอีตู่น้อยหนึ่ง มันอยากดับ ผักอีตู่ก็ได้ อยากเบิดเลย คักแล้ว คักแล้ว แซ่บ ชิมสองเทื่อก็แซ่บทุกคน มาเด้อ ยั่วๆ แกงเห็ดกะแป้ง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดกะแป้ง เห็ดดิน เห็ดนั่นทุกคน เห็ดดินมันบ่ กะแม่นอยู่ กะบ่หลาย เห็ด มีเห็ดเผิ้ง เห็ดดิน เห็ดดอนนั่นแหละ รวมกัน เอิ้นต่างกันทุกคน ทางบ้านเอิ้นกะแป้ง เห็ดอันนี้ป่นเป็นทุกคน ถ้าเฮาบ่ผ่าวนี่ ป่นได้ มาเด้อ มาเด้อ แกงเห็ดอันเดือน 12 มันออกหลงฤดู สุกละว่าทุกคน หิวข้าวเด้ งวกหน้างวกหลัง <laughs> แล้วแหละทุกคน มันฮ้อน ย่อบ่ได้ มือยุบก่อนเด้อ กินแกงเห็ดเดือนนี้ โอ้ย ผมบ่อีกนะ เดือน 12 รถมาแล้วบ่ แซ่บ แซ่บ ลืมเอิ้น <coughs> พี่นวล พี่น้อย พี่น้อยคือเป็นแต่เดินคางาน ยุ่งงานเนาะ พี่หมอน ป้าอ้วน ยาย ป้าพรทิพย์ น้องกี้เชอรี่ สาวหนิง บ่าวน็อต บ่าวหยะ สาวหนิงเมืองอุบล บ่าวน็อต บ่าวหยะ พี่สาวน้อย พี่สาวนาง พี่ชายใจหมักหยอก พี่ชายที่ 25 เพื่อนสาว มากินแกงเห็ดนำกันเด้อ เกือบเที่ยง แล้วก็ผู้อยู่ต่างประเทศนำเบิดจุผู้จุคน ที่เพิ่นให้ เพิ่นมาเม้น เฮาบ่จักชื่อเพิ่น มันฮ้อน กินดอกน้อยๆ ทุกคน มันจั่งบ่กินง่าย ทั้งฮ้อนทั้งนัว ฮ้อน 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 โอ้ เห็ดพอดีกินดอกจุ่มๆ จุ่มๆ โอ้ย น้ำตัด น้ำตัดเลย มาเด้อ แล้ว แล้ว แซ่บอยู่ แกงข้าว
ใส่เบิดตอน
บ่ได้เฮ็ดอะไร เฮ็ดเบิดตอนเลย แกงลูกลิ้น ลิ้น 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 ลูกลิ้น ลิ้นลูกลิ้นโคตร
ลิ้นโคตร
ดอกบักใหญ่นะ บ่ได้ผ่าเลยกู ผมก็คือเฮาหมักนะทุกคน แซ่บแฮง เห็ดเผิ้ง มีแต่ดอกจุ่มๆ นะเห็นนะ ทั้งนัวทั้งฮ้อน ก่อนสิผ่านก็มาใส่ยาวอีกนะทุกคน ช่องยูทูบ แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน มาเด้อ มากินแกงเห็ดเดือน 12 ทุกคน กินยามใดก็แซ่บคือเก่า เห็ด เห็ดลงฤดู ความแซ่บความนัวกินแบบบ้านๆ ทีแรกก็สินอนเว็น พะนางนอนบ่หลับเมื่อคืน โอ้ย ไม่ใช่มือ แต่ว่าสิเมาทุกคน ถ้าว่าเป็นนาตาลีแสดงว่าเมาเห็ดเด้อ ย่านจะทันคนเนาะ คือมีเสียงหลุด อันนี้เห็ดบด มันเพลอใหญ่ บ่ได้หั่น เอาลงไปเลย หากินดอกจูบมันทุกคน บาดนี้ มันกระมุ่นเรื่องดอกจูบมันเอาอันคน เห็ดเผิ้ง ขออนุญาตใช้มือเด้อ เห็ดเผิ้งใหญ่ ทั้งแซ่บ ทั้งหอม ทั้งฮ้อน คักแท้ๆ ดอกจุ่มๆ เสียงแปร เสียงแปร นางฮ้อนทุกคน ซื้อหาดอกจูบมันบ่เห็น พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนางกินข้าว ถ้าว่าผู้ใดเบิ่งจนจบก็กดติดตามให้นางแหน่เด้อ